มิมี่กับป้าป้าข้าพเจ้าที่เป็นนะคะกับวิภารัตน์สิงห์อาจอาเจียกาซานิสุชาดีนิสอนความสอนชัยแองเจล่านุทยาสม ความผมรักแองเจล่ามากๆความรักแองเจล่านิสอนชัยที่ไง ป้อมแป้เปเป้มาลานิวอลี่เปียงวันลำพานวอลเลตเป็นวอลลี่อยู่เยอะๆ crying because on her toothbrush เยอะๆถอนฟันร้องไห้หน้าตาเหมือนวอลลี่เปียบนี่ไม่ได้ไง
มีซีอังแล้วก็จะพูดเปิงหรือเปล่า
พึ่งเป็นเยลโลโกดไงหญิงไหมแผ่นเปียบ อันนี้มิมี่ไง อยากจะหน้าตาเหมือนโมโมกะนิชิซาวะ เมกุมิ17 เมษายน สาวน้อยใจดีมากๆบอยดีเด็กอีโหอยู่ตัวดีซะเจ้า เด็กผู้ชายไปส่งเด็กผู้หญิงเสียใจนี่วันนี้ก็ยังไง นี่วันนี้ก็ยังไง
มีไผ่พอ
มิมี่กับป้าป้านี่นะคะที่วิทยาสิงห์อาจไง
สปีเขาก็ชอบไปงานแต่งใหม่วันนั้นกูเห็นใน
อันนี้วิภรัตน์
เขา
วิภรัตน์ไง น้ำดับพัทรพลสเจ้า
อ่ะอีไม้เอาอีไม้ไปส่งไว้
เกิดอะไรขึ้นปุกกี้กินขนมของป้อมแป้งเปเป้มาทำไม
สอสอ อีไม้ว่ะกูได้ไปส่งเขา โอ้ สนิทกับเขา รู้ว่าใครวะ ไอ้ไม้มาในได้มึงนะไว้นั่นมึง
มันทำจากหน้าตายังสิบ เอ็มมีเธอพูดสรุปหน้าเหมือนเอิญวันเกิดพฤศจิกายนวันเสาร์14 ธันวาคม ที่อ่านวิดีโอ เด็กที่ปันนี้ภาพวันเกิดของเยลโลโกดอันนี้ฟ้าอยู่หมู่เก้าไง ปอกันและล่าเย็นนี้ที่กรุงเทพปนวันที่19วันเกิดของแม่ปอนที่วัดละกากรุงเทพไง
เหงาอีอุบาท
อันนี้แค่คิวสาวสนอบังคับขอเสียงดังให้ทางทางใจย่างแมงวันน่ารัก
ม่วน อ่าน
นี่ยิงวิพลัด อาเซียกาซานิสุชาดีนิสาวที
แค่
นี่วิธีนี้หันน้ำมันตามีมาแล้ว
ทันอ่ะ
จะทันกับวิพลัดสิอาจยินดีอาเซียกาซานิคิมิหัน
หมูอัน แต่ว่านี่ก็ว่าหมูชอบ เออ จริง แล้วได้หมูตุ๋นนะถ้าหมูตุ๋น แอนพัดชอบ แบบหมูแคนมากๆ ซึ่งตัวผมไม่เห็น
มินตี้ฝันเห็นว่าลากระทงสกายวอล์กวันเกิดของสุทวันเหมือนบอสมินตี้คิมเมกิ้งเลิฟ อัลฟาอยู่หมู่เก้าเลกันนั่งโฮสเตฟานอันนี้ปีวุฒินายคารีเป็นหญิงขึ้นได้ไหมว่าน่ารักยี่สิบนะคะถูก เรียนที่โบกาไลล่า เรียนเว็บโบกาไลล่ายิงที่เคมรัก19วันเกิดของ หญิงใบปอเนี่ย หญิงแก้มไง เจ้าหญิงเคเดน ที่นายหมู่เก้า ฝันเห็นอีฟโรบินสันเหมือนเจ้าบานี่
มากเลยแบบคนนั้น คนนั้น ไม่เคยเห็นใน นอก เห็น
มินตี้เห็นม้าปากหน้า นัทยาเปียบวันเกิดนายวุฒิ20 ตุลาคม
ไม่หันเนาะ
อีวันนิ่ง
คุณหันเนาะ
มีแอบหอมแก้ม
น้องหน้าคมๆเนี่ยเนาะ
มินตี้แอบหอมแก้ม
เจอได้ยังไงวะแต่แบบไปที่หน้า
เห็น โดน
เออ
สีขาว นี่หน้าเหมือนชายวัดอีเวียหญิงกิมต่างหาก ดูเหนือรางวัลนี่ชายวันหญิงกิมอ่ะ สะพานสายรุ้ง ดวงใจที่สุด
เออ หอกระจายข่าว หอกระจายเสียง
มิตตี้นั่งอยู่คนเดียว
กับพ่อไง
มิตตี้นั่งตัวเอง เธอไม่เหงา
พ่ออะ
พ่อ ป้าป๋าแพนด้าเนี่ยเด่นนี่ไง
ใช่
มิตตี้กับป้าป๋าเล่นบอลอะไร ป้าป๋าแพนด้านอนบนทรายในเด่นใช่ใช่จ้า พูดไปแล้ว กับป้าป๋านี่เวลาจริงอะไร กับป้าป๋านี่ค่ะนี่เวลาไง2.59 วินาที นี่แหละวันนี้กินไปแล้ว นี่โตโต้ นี่กินไหม ชาร์เดอร์จูลูซี่มีโตโต้นี่กินบูติบูราสีไปแล้ว มิตี้พูด
ว่า
เย็นนี้กินปลานิลทอดวันเกิดเยโรก็เป็นฟ้าอยู่หมู่เก้า
เย็นพรุ่งนี้
เย็นนี้กินกุ้งเทมปุระวันที่19วันเกิดใบปอนิวราการกรุงเทพไงอาเจียกาซานิสุชาดีนิสาวนีวันนี้วันเกิดเจ๊พรไซย่าอยู่ของพี่ปุ้มไง รูบี้โฮชิโนะเป็นท่าไงมาแม่ว่าน่ารัก อยากจะกินข้าวผัดกุ้งที่เชียงบ้านหมูกระทะ ทอมสอนชัยแองเจล่านาเทียสมทอมสอนชัยแองเจล่านาเทียสมทอมรักแองเจล่าทอมมันสอนชัยนาเทียสมแล้วทอมสอนชัยแองเจล่าพี่เนยอยู่หมู่เก้าทอมสอนชัยแองเจล่าพี่เนยอยู่หมู่เก้า ทอมก็อินแองเจล่านะยา วันลอยกระทงสกายว่าวันเกิดเดฟายเป็นนายวนไง นากิสะครายิง เพนนิดโกรเซเซใต้เสียชีวิตนากิสะร้องไห้ทำแบบนี้น้ำตาไหลกับ21 กรกฎาคมอันนี้นากิสะสุรพรใจรัก เพลงวิวบัสมูฟี่ที่เมนตี้เลิฟ ทำมีไฟหมูเก้าโรซี่อันนี้นิตยา15 พฤศจิกายนเก่งมากพี่เมทินีนิสาเซนิติ เตฟานสุธิราเป็นเพื่อนที่นี่ไง ดิฉันว่าได้ยินกิ๊บไปแล้ว ดิฉันว่าได้ยินกิ๊บไปแล้วดิฉันว่าได้ยินกิ๊บไปแล้ว
บอกกับโทรตามนี้ กลับ
กรอบสดๆเลยอวดกามูก ก้าวดิฉันนั้น เมื่อไทยจะครัชไทเกอร์กลัวผีกลัวหอยทางการหน้ากาเหมือนแทว่าไทยอีกามีเหมยเดียว 2.59ค่ะเดี๋ยวเรบได้พรัสรัสไทย25สุพรรษาราริตี้โดนตามมาลายใส่ราริตี้ขยะแขยงหน้าชุติการยี่สิบเหมย เดี๋ยวเซเลเทียมพลาสปาสิจะยิงกินเหมือนโมย่าน้อย9 หมู่10นี่กับปาปานี่ฮะนี่ฮะไง ที่เป็นพิงกี้พายพารัสปรัสและฮาร์โมนิก้าทา16เป็นหญิงใจอยู่บ้านน้ำยวนพิงกี้ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งนะ พิงกี้ตอนนี้ฉันกำลังว่างนะ
พิงกี้
พิงกี้พายนี่ยูริน16หญิงใจอยู่บ้านน้ำยวนพิงกี้เล่นกับอีสาน สารทำแบบนี้หน้าตาพระธรพลบุตรจิตเอวฝันเรื่องเลวร้ายของแรงบดาพลาสปายี่ห้าสุสานอาหาระ มิกกี้เวลาลิตี้ขยะขยายยี่สิบน้าเหมยเปียบ อันนี้วิทลัตอันนี้ชนะทัศน์ไง มิมี่กับปาปานี่นะนี่นะสิงอ่านไง อาเจียกาซานิสุชาดีนิสาวนี
แล้วให้หนึ่งว่าก็เซี่ยงไฮ้ก็แล้วแต่ถ้าเราเบื่อเราไปก็ไม่ละ เออ ถ้าไปกันเหนื่อยเกินก็แบบเดือนละครั้ง เอออยากไปไหนดูแพลนดิหาดิ
มินดี้มีเพื่อนเด็กผู้หญิงอุก้าชอบเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงน่ารักมากอุก้าไม่น่ารักเลยทำกับบูจีบ้าซ่อมยักษ์
แบบนี้นะใช่ไหมของหวานเข้าไป ไปได้เนาะ เออมันถูกบอกคอยออกไปสองตัว เออ ก็เดี๋ยวให้หน่อยจะเติมให้แหละ
นี่นะนี่นะ
เออ เจ้า เออ ปังเมดู แม่อาจจะบ่ค่อยกิน แม่
หันตะมุตะมิมีติวที่คุณนายหมู่เก้า
วัน ไปตรวจสุขภาพมาแบบคอเลสเตอรอลหรืออะไรสักอย่างสูงแล้วปีเลยสั่งให้งด การกินเบเกอรี่ช่วงนี้ปีเลยซึมซึมอยู่เพราะว่า กินอะไรอย่าง
แม่
ก็ข้างหน้าไปอะไรนะ อีร้านที่อีไม้บอกอ่ะอีร้านขนมปังเนี่ยเบรดผับอะไรสักอย่างแล้วคือแบบไปทุกครั้งแล้วแม่บอกว่าอ่ะสั่งไป10อย่างกลับบ้านเอาทุกอย่างล่าสุดแบบถามแม่ว่าคือไผจะกินกูก็อยากกินแค่ หนึ่งชิ้นหลังมันก็แต่ก็กูบอกกูแบบมุ้ยอ่ะเออกูจะกิน ว่าเขาบอกอีนี่ก็รักสุขภาพโมทุกคนเป็นเทรนด์รักสุขภาพ ออกลูกมากินอะไรเลยกิน อะไรเนี่ยแบบหมูขนมปังอะไรเงี้ยเออกินอ่ะกลายเป็นว่าแม่ก็ได้กินแม่ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเพราะตอนนั้นยังมาตรวจสุขภาพเนาะ กาแฟตอนเช้า แก่แล้วมันจะ มันปล่อยมันบดีก้าอย่างนี้นะเออสุดท้ายก็ได้กินกินแล้วก็ หมดลูกชิ้นกับ10 อย่างของพีเองอะไรเอออย่างใช่ใช่
กล้ามทานหนัก เดี๋ยวกลับบ้านไปทายา
มาทอดอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็ตรวจสุขภาพคอเลสเตอรอลสูง ไขมันเลวแล้วก็ยังเออ
นี่เป็นเด็ก
ช่วงสตรอเบอรี่
ลดความดันสูง ก็เลยให้งดกินก่อน
นี่ นี่
เขาก็ว่าพี่บอกว่าแม่ออกกำลังกายอยู่แล้วฉะนั้นออกกำลังกายมันเหมือนลดแต่แบบต้องปรับการกินเอาอะไรเงี้ย
อันนี้สามารถได้
ก็เลยแบบพยายาม
สามารถเป็น แก่นทวาคเดียแต่ชินันโน นั่นหมูยาไปแล้วยากุโรนายถามดูที่น้องวิพาดาไปแล้ว26 มกราคมตามใจสายของพัทรพล
เออ เออ
ใช่ไหมหรอ ได้ก่อน W โปไก่ไลล่าจีเวฟกับเวฟ
เออ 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 อยากกิน เออ
นี่เวฟ
อ่า
U กับ W เอา E M กับ M E M เวฟ เวฟ ทีมร้องไห้วุฒดูผู้สาวเสียงยิ้มวันวุฒ
ขยับมาหน่อยเดี๋ยวเขาด่า
พ่อคะ
อะไร
นิงตี้นั่งกับนิงตี้ไม่ได้
ได้ นิ้งตี้มันไม่อยู่
พี่ลีมิกับนิ้งทะเลาะกัน
จะไปไหม
ไม่ คนอื่นของนิงตี้
ก็วันนั้นมันก็ยังมานั่งเลยนั่งนิ้งกินสเต็กมึงกินข้าวผัดกุ้ง นั่งด้วยกันได้ไหม
ไม่ได้
ก็วันนั้นยังนั่งเลย
แต่มันทะเลาะกันชอบไปตีกันชอบไปตีใส่หู
ไม่เห็นมีทะเลาะเลย จบนะ
นิงตี้อยู่กับคนอื่นชอบไปแหกปากใส่นิ้ง
จบนะ
จบ นิ้งโตเป็นสาว นิงตี้อยู่กับคนอื่น
ได้